สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ teacher ก็ต้องพูดว่า Good morning student เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เจอกัน สัปดาห์นี้เราก็จะมาขึ้นเนื้อหาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือ Playing Sport อุปกรณ์การเล่นกีฬานะคะ กีฬาแต่ละประเภทจะต้องมีอุปกรณ์ในการเล่นใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูกันนะว่าแต่ละกีฬาเขามีอุปกรณ์การเล่นอะไรกันบ้าง ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ teacher จะนำเสนออุปกรณ์การเล่นกีฬานะคะ ทั้งหมด one two three four five six seven eight ก็คือ แปด อย่างด้วยกันนะคะ ใน แปด อย่างมีอะไรบ้าง เด็กๆสามารถดูประกอบได้จากใบงานที่ teacher ส่งไปให้ในไลน์กลุ่มส่งงานแล้วนะ เรามาดูอุปกรณ์กีฬาอันแรกกันเลยค่ะ นี่เลย มาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยัง teacher จะถามเด็กๆว่า Are you ready? Are you ready? พร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนตอบพร้อมกันว่า Yes, I am ready. คำที่หนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลนะคะ Soccer ball soccer ball S O C C E R B A L L soccer ball แปลว่าลูกฟุตบอลค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกันนะคะ เขาจะเรียกว่าฟุตบอลนะคะ แต่ soccer ball ก็คือจะใช้กันในแถบสหราชอาณาจักรหรือแถวประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ต่อไปค่ะ baseball baseball B A S E B A L L baseball ลูกเบสบอลนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะสีขาวๆแบบนี้นะคะ ประเทศเราก็จะไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่ จะเจอในโซนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ กีฬาเบสบอลนะคะ อุปกรณ์การเล่นกีฬาต่อไปก็คือ นี่ค่ะ ไม้แบดมินตันนั่นเองนะคะ ไม้อย่างนี้เขาเรียกว่า racket racket นะคะ ก็คือไม้แบดมินตันนะคะ อ่ะสะกดพร้อมกันค่ะเด็กๆ ช่วย teacher สะกดหน่อยนะคะ R A C K E T racket ไม้แบดมินตันนั่นเองค่ะ สิ่งของชิ้นต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ ไม้ยาวๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ถือแล้วก็ไว้ตีค่ะ ไว้ตีลูกเบสบอลนั่นเอง นั่นก็คือ bat bat นะคะ ก็คือไม้ตีเบสบอลนั่นเองค่ะ ต่อไป กีฬาชนิดนี้นะคะ อุปกรณ์ในการเล่นก็คือไม้ปิงปองค่ะ ไม้ปิงปองภาษาอังกฤษเราเรียกว่า paddle paddle P A D D L E paddle แปลว่าไม้ปิงปองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะที่ใช้ในการป้องกันอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ในการเล่นกีฬานะคะ ก็จะมีหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยนะคะ helmet helmet H E L M E T H E L M E T helmet หรือหมวกกันน็อกนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะนิยมเล่นในกีฬาเบสบอลนะคะ เพื่อกันกระแทกลูกบอลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ basketball basketball ลูกบาสเกตบอลนะคะ กีฬาชนิดนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เราจะใช้เล่นกันนะคะ แล้วก็ยิงลูกเนี้ยลงไปที่ห่วงใช่ไหมคะ B A S K E T B A L L อีกหนึ่งรอบนะคะ B A S K E T B A L L basketball basketball ลูกบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เล่นกีฬาสิ่งนี้ก็คือ glove glove บางทีออกเสียงว่า glove บางทีก็ออกเสียงว่า glove นะคะ ได้ทั้งอังกฤษและอเมริกานะคะ แปลว่าถุงมือนะคะ glove glove G L O V E glove แปลว่าถุงมือนะคะ ทีนี้เด็กๆเรามาดูกันนะคะ อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะคะ ก็มีมากมายหลายอย่างด้วยกัน อ่าทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ glove ถุงมือ ต่อไป basketball ลูกบาสเกตบอล ต่อไปอะไรคะจำได้ไหมคะ helmet นะคะ หมวกกันน็อกค่ะ อุปกรณ์กีฬาต่อไป paddle paddle ไม้ปิงปอง จำกันได้ไหมคะ อ่า bat ไม้ตีเบสบอลนั่นเองค่ะ racket ไม้แบดมินตัน baseball ก็คือลูกเบสบอลนะคะ สิ่งต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูคำต่อไปกันนะคะ Soccer ball soccer ball ลูกฟุตบอลนะคะ ภาษา อังกฤษเรียก soccer ball ภาษาอเมริกาก็จะเป็น football นะคะ อ่า ทีนี้คำศัพท์ต่างๆ ทวนแล้ว อ่า เด็กๆออกเสียงให้หนึ่งรอบนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ออกเสียงตามได้เลยนะคะ อ่า เยี่ยมค่ะ คำต่อไปค่ะ โอเค คำต่อไป คล่องหรือยังคะ นี่คืออุปกรณ์การเล่นกีฬาทั้ง แปด อย่างด้วยกันนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เราจะมาฝึกเขียนประโยคบอกอุปกรณ์กีฬาที่เด็กๆมีและเด็กๆไม่มีค่ะ ไหนลองสำรวจดูสิคะ ในบ้านของเด็กๆมีอุปกรณ์กีฬาดังต่อไปนี้หรือเปล่านะคะ เอ๊ะ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์กีฬาชนิดนี้ เราจะเขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า I have a racket. I have a racket. ฉันมีไม้แบดมินตันนะคะ สังเกตเครื่องหมายถูกแสดงว่าเรามีนะคะ ถ้าเรามีเราใช้ประโยคว่า I have a racket. I แปลว่าฉัน have แปลว่ามี a racket ก็คือไม้แบดมินตัน ประโยคภาษาไทยก็พูดได้ว่าฉันมีไม้แบดมินตัน ภาษาอังกฤษพูดว่า I have a racket. I have a racket. พอได้ไหมคะ เอ๊ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีล่ะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์กีฬาชนิดนี้ teacher ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างไม้ตี เบสบอลนะคะ ยกตัวอย่างไม้ตีเบสบอลที่เป็นลักษณะสีเหมือนเหมือนสีไม้ไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ยาวๆ เอาไว้ตีลูกเบสบอล ที่บ้านเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ชนิดนี้ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร พูดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ เครื่องหมายกากบาทแบบนี้คือไม่มีค่ะ I don't have a bat. I don't have a bat. ฉันไม่มีไม้เบสบอล ฉันไม่มีภาษาอังกฤษพูดว่า I don't have. I don't have ฉันไม่มีไม้เบสบอล พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I don't have a bat. I don't have a bat. โอเคนะคะ อ่า มาดูข้อนี้กัน ข้อนี้เด็กๆคิดว่ามีหรือไม่มีคะ ลูกฟุตบอลหรือ ลูก soccer ball นะคะ ในประโยคบอกว่าถ้ามีอ่ะ เด็กๆมีแน่ๆเลยนะคะ ลูกบอลอยู่ที่บ้านนะคะ เอ๊ะ ถ้ามีจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ไหนลองพูดให้ teacher ฟังหน่อยสิคะ อ้าว เก่งมากๆค่ะ เราจะพูดได้ว่าอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเรามีลูกบอลอยู่ที่บ้านนะ I have a soccer ball. I have a soccer ball. ฉันมีลูกฟุตบอลนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆบางคนก็จะไม่มีสิ่งนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันความปลอดภัยค่ะ นั่นก็คือหมวกกันน็อกนั่นเอง ฉันไม่มีภาษาอังกฤษพูดว่า I don't have. I don't have. ฉันไม่มีหมวกกันน็อก I don't have a helmet. I don't have a helmet. การเขียนประโยคไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการเขียนค่ะ ถ้าเรามีค่ะ เราจะเขียนว่า I have a ตามด้วยสิ่งของที่เรามีนะคะ I have a ตามด้วยสิ่งของที่เรามี แต่ถ้าเราไม่มีแบบนี้เลยค่ะ จะเขียนขึ้นต้นประโยคว่า I don't have a I don't have a ตามด้วยสิ่งของที่เราไม่มี คืออุปกรณ์กีฬาที่เราไม่มี ในตัวอย่างที่เจอให้มาคือไม่มีหมวกกันน็อกก็เขียนว่า I don't have a helmet นะคะ อ่า ต่อไปลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดใบนี้ teacher ส่งให้ในไลน์กลุ่มส่งงานภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเปิดดูทบทวนได้หรือใครดูไม่ทันก็มาดูกับ teacher ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะขยายให้ดูนิดนึง ก็จะมียกตัวอย่างให้ดูนะคะ ฉันมีลูกฟุตบอลกับฉันไม่มีหมวกกันน็อก ซึ่งอธิบายไปแล้ว ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม มีแค่สี่ข้อนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ลายมือสวยๆเนาะ วาดรูปได้นะคะ หรือสามารถปริ้นรูปมาแปะได้นะคะ teacher อยากให้เด็กๆฝึกเขียนตัวหนังสือในสมุดเองนะคะ จะได้ฝึกลายมือนะคะ ข้อหนึ่ง กากบาทก็คือไม่มี ข้อสอง มี ข้อสาม ไม่มี ข้อสี่ มีนะคะ เด็กๆลองเขียนประโยคภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลภาษาไทยให้ teacher ด้วยนะคะ จะได้เข้าใจประโยคมากยิ่งขึ้น อ่า เดี๋ยว teacher จะให้เวลาในการทำนะคะโอเค เวลาก็ผ่านไปเนาะ สำหรับเด็กๆที่ทำ ถ้าทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มส่งงานนะคะ ต่อไปค่ะ ชั่วโมงถัดไปนี้เราก็จะมาฝึกออกเสียง คลิปเสียงมาฝึกฟังกันดีกว่าเนาะ เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบสี่ ค่ะ เล่มสีแดงค่ะ Activity Books หนึ่ง นะคะ หน้า ห้าสิบสี่ เราก็จะมาฝึกฟังคลิปเสียงกัน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ
Unit eight, page fifty-four. A. Listen and circle.
Number one. Bat. Number two.
จ้า
Glove.
เด็กๆฟังแล้วตามที่ชื่อที่ให้ฟังก็ลองลองลองดูนะคะ
Number three.
ตามคลิปเสียงนะ
Baseball.
เปิดคลิปเสียง เปิดคลิปเสียงที่ทิชเชอร์ส่ง
Unit eight,
แนบไปให้นะคะ
page
เปิดคลิปเสียงที่ทิชเชอร์ส่งแนบไปให้เนาะ ในไลน์กลุ่มส่งงาน แล้วก็ฟังคลิปเสียงแล้วก็เลือกคำตอบตามนี้เลยนะคะ อย่างข้อ A เขาบอกว่าให้ฟังและวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนข้อ B ก็ให้ให้ฝึกพูดแล้วก็อ่าน จากนั้นก็โยงเส้นคำศัพท์กับรูปภาพนะคะ อันนี้คือแบบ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 ฝึกหัดคลิปเสียงที่หน้า ห้าสิบสี่ เนาะ เมื่อเสร็จหน้านี้แล้วก็ลองไปฝึกอีกหนึ่งแบบฝึกหัดค่ะ เด็กๆจะได้เก่งขึ้นค่ะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดฟังคลิปเสียงที่หน้า ห้าสิบเก้า นะคะ หน้านี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ข้อ A ก็ให้ฟังคลิปเสียงนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขให้ตรงกับรูปภาพ แล้วก็ระบายสีเช่นเคยเนาะ ส่วนข้อ B ค่ะ เขียนคำตามรอยปะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ เขียนตามรอยปะต้องบรรจงให้สวยงามด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้เนาะ ตัวหนังสือจะได้สวยๆ ส่วนข้อ A ก็ฟังคลิปเสียงค่ะ แล้วดูว่าประโยคที่ได้ยินนั้นตรงกับใครบ้างที่ทำหรือเล่นกีฬาอุปกรณ์อะไรอยู่นะคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีรูปให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมถ่ายแบบฝึกหัดการฟังทั้งสองหน้านะคะ ในไลน์กลุ่มส่งงานเช่นเดิมค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ ที่ย้อนไปที่สำหรับบางคนที่ยังอาจจะทำไม่ถูกต้องเนาะ อันนี้ก็คือวันที่นะคะ Thursday eighteen November twenty twenty-one นะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ตัวบรรจงพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวเต็มสองบรรทัดนะคะ ส่วนตัวพิมพ์เล็กก็เขียนตัวบรรจงเต็มหนึ่งบรรทัดค่ะ เขียนวันที่เสร็จแล้วก็ตีเส้นปิด แล้วก็ขึ้นคำชี้แจงตามนี้เลยค่ะ เขียนประโยคบอกอุปกรณ์กีฬาที่มีและไม่มี แล้วก็ตามด้วยข้อหนึ่งวาดภาพ แล้วก็เขียนประโยคภาษาอังกฤษตามด้วยประโยคภาษาไทย ตัว I ต้องเต็มสองบรรทัดนะคะ เพราะว่ามันขึ้นต้นประโยคค่ะ ส่วนตัวอื่นๆก็หนึ่งบรรทัดเต็มหนึ่งบรรทัด และที่สำคัญค่ะ การเขียนภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไม่เขียนติดกันนะคะ เราจะเขียนเป็นคำๆ เช่น I เว้นวรรค don't เว้นวรรค have เว้นวรรค a แล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์กีฬาที่มีหรือไม่มีตามโจทย์นะคะ แต่สำหรับภาษาไทยค่ะ ก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งค่ะ ภาษาไทยจะเขียนติดกันไปเลย เห็นไหมคะ แต่ละภาษาก็จะมีวิธีการเขียนและการใช้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอฝากเด็กๆไว้ด้วยนะ และประโยคภาษาอังกฤษค่ะ เมื่อจบประโยคจะต้องมีจุด full stop ก็คือจุดนะคะ แสดงว่าหมดแล้วคำว่า full stop ก็คือ full คือจบแล้วเต็มแล้ว stop คือหยุดนะคะ เครื่องหมาย full stop ใช้เมื่อเขียนประโยคภาษาอังกฤษจบแล้วใส่จุดให้ด้วยนะคะ แต่สำหรับภาษาไทยไม่ต้องมีจุดนะคะ จบแล้วก็จบเลยค่ะสำหรับวันนี้ทิชเชอร์ก็ฝากให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษด้วย ที่สำคัญอย่าลืมค่ะ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ English is very easy ก็จบแล้วนะคะ ในเนื้อหาของเราเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ วันนี้ทิชเชอร์ก็กล่าวคำว่า goodbye see you again goodbye see you again แปลว่าลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.